เอาแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Kriknak นะครับ หรือว่าด้วงนั่นเองนะครับ ฮีโร่ตัวนี้นะครับ อ่า จะว่าไงเดียมันเป็นฮีโร่ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยเนาะ damage มันก็ค่อนข้างแรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เวลสี่ก็สามารถวิ่งไล่ gank ไล่ kill ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ ตัวบางๆเนี่ย ของชอบเลย <laughs> ช่วงต้นเกมนะครับช่วงที่ creep ยังไม่ออกนะครับ พยายามมายืนอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ อย่างน้อยเราจะสังเกตเห็นด้วยนะครับ ว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนั้น เขาจะมา จะมาเช็ค blue เราหรือว่า red เรา หรือว่าฝั่งตรงข้ามมาเวทเราก็จะได้กันทันนะครับ จะได้เรียกเพื่อนได้ทันเนาะ ส่วนเล่นด้วงนะครับ เราจะไม่เก็บอ่า punish เพื่อที่จะไปตัด creep ของอ่า red ฝั่งตรงข้ามนะครับผมเพราะว่าตัวมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวจุกอะมันหลบหลีกได้ได้ได้ไม่ไวนะครับผม ใจเย็นๆใจเย็นๆโตโร่ เออ skill หนึ่งทิ่มไปทีนึง เฮ้ย สวยงามโอ้ โตโร่มันเอา Execute มาเหรอ สุดจัด ตกลงมัน roam จริงป่ะวันนี้ <laughs> จริงๆ การเล่นด้วงนะครับ ส่วนใหญ่ก็เรื่อง skill คิดว่าหลายคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับ มันเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างเล่นง่ายเนาะ แล้วก็ kill ได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะครับ สามารถเล่นได้ตั้งแต่ นู่นอะ rank Plat ขึ้นมายันคอนก็ได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนวิธีการเล่นนะครับผมจะแนะนำนิดนึงนะครับ ตัว skill หนึ่งนะครับ เมื่อไหร่ที่ปล่อยแมลงไปเนาะ มันจะติดสัญลักษณ์นะครับ ไว้บนหัวของฮีโร่ฝั่งตรงข้าม หรือว่าฮีโร่ที่เราทำการโยน skill หนึ่งไว้นะครับ ตัว skill หนึ่งเนี่ย ถ้ามันติดสัญลักษณ์ปุ๊บเนี่ย มันจะแรงขึ้นนะครับผม เรียบร้อย เผลอหิวไปไง เสียไปตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผม เข้าไปฟาร์มต่อ ความหิวเป็นเหตุนะครับ สังเกตได้ <laughs> ส่วนเรื่อง rune นะครับ ตรงนี้นะครับผมใส่อ่า Onslaught นะครับมา ห้า เม็ด แล้วก็ Rage อีก ห้า เม็ดนะครับ จะมีเจาะเกราะมาด้วย แล้วก็บวกคีขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็จะ อ่าเม็ดม่วงก็จะเป็น Assassinate นะครับ กับ Dragon's Craw ซึ่งจริงๆอ่าตัวเม็ดสีแดงนะครับ จริงๆเราจะออกเป็น Onslaught เก้า แล้ว Rage อีกสักหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความชอบเนาะ แต่อันนี้ผมเอามาติดคีนะครับผม ให้มันมีโอกาสติดคีได้ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ รอย่องเอาอเลสเตอร์ก่อน ทิมเข้าไป เก็บ ulti ไว้ก่อนครับ ยังไงมันก็ flicker หนีแน่ โดนจับจ้า เฮ้ยเฮ้ยแก๊กล็อก แก๊กล็อกบ้าอะไรไอ ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ แม็ก เออ ไอแม็กล็อก ไอบ้าเอ้ย เดี๋ยวเราไปเติมก่อน คิดว่า ยังไงทีมเราก็น่าจะฝืน fight อยู่นะครับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะยัง fight อยู่ มาแล้ว มาแล้ว ขอแก้หน้าหน่อย เออ โตโร่โตทีนึง เอออเลเตอร์อีกที skill สองทีมเข้าไปครับ เห็น เอ็กซ์ คิว แวบๆ แต่ดีนะครับ เราลาดทัน <laughs> กลับไปฟาร์มกันต่อนะครับ เล่นป่านะครับ หลักๆเลยนะครับ พยายามฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าฟาร์มเรื่อยๆ ก็คือฟาร์มเอาจริงเอาจังตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่นะ ก็คืออ่าเน้นฟาร์มสักชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกไป gank ก็ได้นะครับ ถ้ารู้ว่า ว่าตรงนั้นเนี่ยเราสามารถวิ่งไปเติมได้นะครับไว้ Arctic Off ไปก่อน ทิมเข้าไป skill หนึ่งไว้ครับตีอีกทีหนึ่ง โอ้โหโตโร่นี่มันสุดจริง แหมบินหนีแล้วเฮ้ย เซริก้า โดนไปหนึ่งชิงแล้วครับ <laughs> ไม่อยู่แล้วครับโตโร่เอายากไม่เอาแล้ว <laughs> หนีหนีหนี กลับไปฟาร์มกันต่อนะ โอ้ยแม็กโอ้โห มันนี่เกาะอย่างกับปิงเลยนะ เกาะติดอย่างกับปิงเลย เกาะเก่งจริงไอ้นี่ <laughs> กำลังว่าจะขึ้นไปฟาร์ม blue เลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเคลียร์ creep เลนบนก่อนนะครับ เพื่อนเราขึ้นมาไม่ทัน อย่างน้อยเราก็ไม่เสียป้อมด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องป้อมนะครับ ผมแนะนำว่าพยายาม save ไว้หน่อยนะครับ แต่ถ้า save ไม่ได้นะครับ เสียเลนบนเสียเลนล่างไม่เป็นไรนะครับ แต่พยายามยื้อเลนกลางไว้นะครับ เพราะว่าเลนกลางเนี่ยเป็นเลนหลักนะครับ ถ้าเสียป้อมกลางเป็นป้อมแรกนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับ ไม่ว่า จะในเรื่องของการโดนเวทป่าหรือว่าการดักพุ่มนะครับ ช่วง L ซ้าย L ขวาของเลนกลางเนี่ย ตรงเนี้ยสำคัญมากนะครับผม อันนี้ก็แนะนำไว้หน่อยนะ เสียเลนอื่นได้แต่อย่าเสียกลางนะครับ พยายามให้มันเสีย เป็นป้อมสุดท้ายนะครับผม ไปไปเราไปเวทป่าบ้านเขาดีกว่า เหมือน ไอ้นี่มันจะไม่เกิดนะ เฮ้ย มาติละทีมทีม เออ สวยงามครับ เหมือนซิลจะไม่ค่อยเกิดนะ ตอนนี้เราก็เล่นชิวๆไปครับ คิวมาเจ็ดตัวแล้ว คิวมันเกิน <laughs> เล่นตัวนี้นะครับ คิวสนุกเป็นว่าเล่นเลย เดี๋ยวไปฟาร์มเลสกันต่อนะครับ ส่วนเรื่องไอเทมนะครับ เดี๋ยวตัวชิ้นที่สามนะครับ ปกติเนี่ย คือเดี๋ยวนี้ มันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ไอตัวชิ้นที่สามเนี่ยที่เราจะออก Broken Spear นะครับ จริงๆจะขึ้นเป็นมุรามาสะก็ได้เหมือนกันนะครับ เออ ทีมรัดไว้ก่อน ค่อยคุยทีหลังนะ จริงๆเราจะขึ้นมาเป็นอ่ามุรามาสะก็ได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมอยากให้มันเร่ง damage ในช่วงต้นเกมนะครับ ซึ่งช่วงต้นเกมเนี่ย Broken Spear มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แถมมันยังอ่าเพิ่มความเร็วให้ด้วยนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งเร็วอะนะ สวยงามครับ จังหวะเมื่อกี้คือไม่ไม่ได้รอลาดนะ แต่เมื่อกี้คือแบบว่ารอซิลมัน ulti นะครับผม แต่ก็ไม่คิดว่าฉีจะ ulti กระแทกเข้าพุ่มทันนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ฉีเอาเรื่องว่ะ ระดับประเทศไม่เอาเรื่องได้ไงนะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เขาจะเน้นในเรื่องของการกันป้อมเลนกลางเป็นหลักนะครับ ส่วนเราก็เหมือนกันนะ เราต้องเน้นการกลางนะครับผม เฮ้ย ได้ไหม โอ้ สวยงามครับ เพื่อนชิงได้อยู่ ไม่เป็นไร เราก็ เราก็หนีกลับไปฟาร์มต่อนะครับผม ด้วงนะครับ จริงๆมันจะแรงตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับผม ยิ่งถ้าเรามีตัวโซลิเวอร์เนี่ย แค่โซลิเวอร์ตัวเดียวนะครับ ก็สามารถไล่คิวฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้สบายแล้วนะครับผม แล้วถ้ายิ่งอ่าเกมนำนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเกมไปยันกลางเกมเนี่ย ถ้ามีมุรามาสะ ไม่ใช่มุรามาสะดิ เมื่อกี้เพิ่งคุยกันถึง Broken Spear อยู่เลยนะ ถ้ามีตัว Broken Spear นะครับ ตัวนี้ก็จะยิ่งเร่ง damage ให้แรงยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นเกมไปยัน late game เนี่ย เล่นได้ง่ายมากเลยนะครับ อืม ไล่ไปเลย โอ้ยมัน Arctic Off โอ้โห แม็ก แม็กอีกแล้วอ่ะ แม็ก มึงนี่ไล่ติดตามเป็นเงาเลย บ้าเอ้ย ไม่ได้ตายเพราะใครนะ ตายส่วนใหญ่ตายเพราะแม็กเลย อะไรมันจะจ้องอาฆาตขนาดนั้น <laughs> ส่วนวิธีการ combo ของ Kriknak นะครับ จริงๆผมแนะนำว่าให้ใช้แค่ตัว อ่า skill หนึ่งกับ ulti ก็พอนะครับ ตัว skill สองเนี่ย คืออย่างน้อยเรากักเอาไว้เพื่อใช้หนีได้นะครับ ถ้าเราทิ่มเข้าไปแล้วแบบฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ตายอย่างเงี้ยนะครับ เราเก็บตัว skill สองเอาไว้ใช้หนีได้นะครับผม แต่ถ้ารู้ว่าเขาตายใน combo เดียวนะครับ เราก็ใส่เต็มที่ไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการอ่า combo ก็จะเลือกที่จะ ulti เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ulti ปุ๊บเนี่ยแล้วก็วิ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับ แล้วก็ใช้ ulti เนี่ยทิ่มเข้าไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วย skill หนึ่งนะครับ แล้วก็กดตีนะครับ เพราะว่าตัวตัวแมลงที่มันติดสัญลักษณ์นะครับของ skill หนึ่งเนี่ยมันจะยังติดไว้อยู่นะ ถ้าเราใช้ skill หนึ่งไปปุ๊บแล้วตีเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับผม หรือไม่ก็จะเป็นอีกคอมอีก combo หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอ่ากด ulti ไว้อยู่เนาะ แล้วก็ตามด้วยตัว skill หนึ่งนะครับ ในขณะบินนะ ในในขณะที่บินอยู่นะครับ ก็กด skill หนึ่งไป แล้วก็ตามด้วย ulti นะครับ ทิ่มไปอีกทีหนึ่งโอ้โหเยอะ ไม่คิดว่าจะกระโดดไปเจอขนาดนั้น <laughs> เมื่อกี้พลาดเองนะครับ อุตส่าห์ไปโดดจับให้ก่อน คิดว่าซาต้าจะไหว จะได้บินแบบเท่ๆ เปล่าเลย โยนเอง <laughs> จังหวะเมื่อกี้พลาดเองนะครับ ไปไป หาที่ฟาร์มกันดีกว่า จริงๆ ตอนนี้เราเอา Dark ได้แล้วนะครับ แค่เรามีตัวอ่า Broken Spear กับ Oni Arm มาเนี่ย แค่สี่ชิ้นนี้นะครับ สี่ item เนาะ ก็สามารถเอา Dark ได้แล้วนะครับ เพราะว่า damage มันค่อนข้างแรงนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปรอยัน late game ขนาดนั้นก็ ก็มาเอา Dark ได้เลยนะครับ ไปฟาร์มกันไป เดี๋ยวเราไปทำ creep เลนบนไว้ดีกว่า โซโล่อยู่คนเดียวไม่น่าจะเคลียร์ creep ได้ไวนะครับ เปิดพุ่มหน่อยจะได้เล่นง่าย โอ้แม็กมันกลาง ulti ล็อกใครอะ ไม่ล็อกใครอะ เดี๋ยวเราจะปล่อยมังกรทิ้งไว้ที่เลนบนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ creep เลนอื่นกัน รู้สึกว่า damage ค่อนข้างแรงเลยนะ หา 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 หาตัวคิว เช็ค skill หน่อย โอ้โหโตโร่เจ็บเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รอจังหวะก่อนนะครับ โตโร่เจ็บ เจ็บบ้าอะไรนะมันลัมเบอร์ โตโร่มันทีมเราปฏิโท พูดซะมั่นใจเลยโตโร่ว่าสั้น เช็คเช็คเช็ค skill หน่อย รอรอ ให้โตโร่เราเปิด fight รับ skill ไปก่อนนะครับ ulti ไป ทิมเข้าไป โอ้โหโอ้โหทิมเข้าไปอีกที ได้มาสามตัวนะครับ ทีมเรากวาดมาสามตัว แต่รู้สึกว่าเราจะได้มาตัวเดียวเองนะ <laughs> ว่าไงเจ้าซิล เฮ้ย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 มัน ulti สแคตสแคต ulti ทิมเข้าไป last shot ครับผม <laughs> คิดว่าน่าจะจบได้อยู่นะ โอ้คีสี่พันแปดเลยเหรอ แรงอยู่นะ ขนาดไม่ได้ หวังว่ามันจะคีนะ คีกับคีปนะครับเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเล่น Kriknak นะครับ หรือว่าด้วงนะครับผม จริงๆฮีโร่ตัวนี้มันสามารถเล่นได้ตั้งแต่แบบตั้งแต่ rank ต่ำๆขึ้นมายัน rank คอนไปจนถึงแบบคอนห้าสิบหกสิบดาวก็ได้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็อยู่กับ skill play ของเรานะครับ ยิ่งเล่นเยอะก็จะยิ่งชำนาญนะครับผม ส่วนไอเทม rune หรือว่าพลังแฝงอันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของเราเองนะครับ ว่าในแต่ละเกมนั้นเราเจออะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นก่อเกิดนะครับ ส่วน Recovery Plus หรือว่า Arctic Off อันนี้ก็แล้วแต่เกมนะครับผม โอเคนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าบาย